กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมนะฮะกับ Asian Aholic ในช่วงที่ 2 Super Asian นะโอ้โหต้องบอกเลยนะว่าช่วงนี้ข่าวสารยังอัดแน่นจัดหนักจัดเต็มเช่นเคยนะครับ ประเดิมข่าวแรกของช่วงนี้นะฮะกับหนุ่มบอยแบนด์วง U-KISS ที่ล่าสุดเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าออกผลงานใหม่มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
수없이 많이 고민했던 밤 붙잡아준 사람 너인데
วงบอยแบนด์เกาหลี U-KISS ก็ comeback พร้อมมินิอัลบั้มชุดใหม่ Always พร้อมปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Playground มาเรียกเรตติ้ง หลังให้แฟนเพลงต้องรอนานเกือบปีค่ะ โดยเพลง Playground นี้ถ่ายทอดอารมณ์ของชายหนุ่มที่ต้องผ่านช่วงเวลาหลังความรักต้องจบลง แน่นอนว่าวง U-KISS ก็ไม่พลาดเตรียมหยิบเพลงนี้ไปโชว์ในรายการเพลงต่างๆอยู่แล้ว 23 มกราคมเที่ยงตรง U-KISS ปล่อยมินิอัลบั้มเพลง Always ผ่านทางช่องทางออนออฟไลน์เมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา U-KISS ได้ปล่อยเพลง Smart Love ออกมาด้วยน้ำย่อยแฟนๆ พร้อมโชว์เพลงไตเติ้ล Playground ครั้งแรกผ่านรายการ Mnet M Countdown เมื่อวันที่ 22 มกราคม ก่อนที่จะปล่อยมินิอัลบั้มเต็มในวันนี้ ไตเติ้ล Playground จากอัลบั้ม Always เล่าเรื่องราวความรู้สึกของชายที่เจ็บปวด จากการแยกทางผ่านดนตรีสไตล์ medium tempo เผยภาพลักษณ์ที่เติบโตขึ้นให้แฟนๆ ได้สัมผัสกัน นอกจากเพลงไตเติ้ลแล้วยังมีเพลง R&B Hip Hop อย่าง Crusade ที่คิดแรปโดย Eli รวมถึงเพลง Squirky Squirky แนว Urban R&B ฝีมือการประพันธ์ของทีมนักแต่งเพลงน้องใหม่ Rocket Punch และเพลง Come Back to Me ด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นมินิอัลบั้มนะฮะล่าสุดเลยจากหนุ่มๆ U-KISS นะครับข่าวต่อมานะฮะเอาใจแฟนคลับบอยแบนด์วงนี้นิดนึงละกันนะฮะกับ UNIQ นะฮะบอยแบนด์วงใหม่ล่าสุดเลยนะฮะที่มี 5 หนุ่มนะต้องบอกว่าโหแต่ละคนเนี่ยต่างคนต่างสไตล์นะฮะทั้งหล่อทั้งน่ารักทั้งเซ็กซี่เลยนะฮะล่าสุดเห็นบอกจะมีมาจัดงานแฟนมีตติ้งที่ประเทศไทยของเราด้วยจะเป็นเมื่อไหร่วันไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
내가 처음 너를 느낀 순간 나를 웃음 짓게 만드는 girl.
UNIQ บอยแบนด์น้องใหม่สัญชาติเกาหลีจีน ที่กำลังถูกจับตามองในขณะนี้จาก YG Entertainment ที่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ด้วยซิงเกิล Falling in Love ทางภาษาเกาหลีและภาษาจีน หลังจากที่ประสบความสำเร็จในกิจกรรมแฟนมีตติ้งที่ประเทศเกาหลีใต้ และประเทศจีนเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมา และก็ถึงเวลาที่ 5 หนุ่ม UNIQ ประกอบไปด้วย คิมซองจู หลีเหวินฮัน โจอี้ซวน หวังอี้ป๋อ และโชซึงยอน จะมาพบปะแฟนคลับชาวไทยอย่างใกล้ชิดและสุดพิเศษในงาน Unit First Fan Meeting in Bangkok 2015 ในวันเสาร์ที่ 7 มีนาคมนี้ ณ โรงภาพยนตร์สกาล่าสยามสแควร์ เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
อื้อฮือนะฮะเรียกได้ว่าต่างคนเนี่ยเขาเรียกได้ว่าต่างมีแนวเพลงเป็นของตัวเองนะมีบุคลิกเป็นของตัวเอง น่าสนใจจริงๆนะครับสำหรับวงน้องใหม่ Unique วงนี้นะครับแต่ว่าช่วงหน้านะสำหรับใครเนี่ยนะฮะที่อยากติดตามเขาเรียกว่าบทสัมภาษณ์เนี่ยแบบเด็ดๆโดนๆนะช่วงหน้าบอกเลยจัดหนักจัดเต็มแน่นอน จะเป็นศิลปินดาราไอดอลคนไหนเดี๋ยวรอพบกันช่วงหน้าครับ